3 2 1 น้ำเหนือมาแล้วจ้า
สวัสดีครับ และนี่คือรายการที่จะพาทุกท่านไปกินไปเที่ยวไปชมธรรมชาติและสืบสานวัฒนธรรมนะครับ และนี่คือรายการ
น้ำเหนือ
วันนี้เรามีโอกาสได้มาท่องเที่ยวนะครับ ที่น้ำตกก้อหลวง น้ำตกก้อหลวงนะครับ มันอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติแม่ปิง และมีความสวยงามไม่เป็นสองรองใคร จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามผมมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไป
อู้อยู่คนเดียวบ่ะ จะอู้แทรกสักหน่อยผมได้ อู้ ปากได้ไส้ยาวเง่า
มาเร็ว
เราจะ ถึงบรรยากาศนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าจะมาที่พริกนะครับ จากจุดบริการนี่ ขี่รถไปประมาณ 3 โลนะครับ จะเจอด่านอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลี้ยว เข้าไปอีกประมาณ 11 โลจะถึงลานทุ่งพริกนะครับ วันนี้มันจะมีจุดไฮไลท์คือ สัตว์ป่าออกมาครับยังเรากางเต็นท์ตอนคืนนะครับ ประมาณสักทุ่มหรือ 2 ทุ่ม จะเป็นพวกกวางพวกเก้งอะไรพวกนี้มันจะออกมาอยู่
ปลาครับ ธรรมชาติ น้ำสี
โอ้ พี่เอ ปลาหนีหมดเลย ตีนหอมสดชื่น
น้ำมันเย็นเลย
นะ
น้ำโคตรเย็นเลย และนี่เป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ดูขนาดนี้ลึกนะครับ แต่สวยมากอะ น้ำเย็นมาก น้ำธรรมชาติครับ ครับ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยากพาทุกท่านได้มาชมสถานที่ที่สวยงามนะครับ คือไม่แพ้ชาติใดเลย ยังไงทีมงานน้ำเหนือก็วันนี้ขอตัวรับประทานอาหารก่อนเพราะมาบรรยากาศอย่างนี้ ไก่ย่างส้มตำ น่ากินไหมครับ ยังไงนั้นฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะ วันนี้ทีมงานน้ำเหนือก็ อยากขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวกินก่อน
พูดอยู่คนเดียว ก็ผมจะกินก่อนละ ไม่สนใจแล้ว บ๊ายบาย
นะ
มันไม่ใช่กล้วยนะ
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยเหรอ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
เหนียว
ไหนดูดิ
มันเหมือน
อ๋อ
ก้านอะไรนะคุ้น
ก้านกล้วย ไอ้หมูตูนหมูไอ้
ๆเออเออใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ข้าวหมดแล้ว
ใช่ไหม
นี่นะครับดูเอาก้านไหนก็ได้ครับ
ตอนนี้ไว้เนี่ยครับ
อย่างนี้ก็เอาพริกเลยครับ
อ๋อ
เรียกมัน
ทุกวัน
เดี๋ยวต้องส่งน้องไปครับ
นี่มีประชา
ครับผมเรียบร้อยครับ